สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้า สัญญาณแตกหักจากธรรมนัส พรหมเผ่า ผ่านวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ปฏิบัติการของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเมื่อเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ ได้รับการประเมินว่า เป็นปฏิบัติการเพื่อการต่อรองและสร้างความสำคัญให้กับพรรคพลังประชารัฐ ความหมายก็คือการต่อรอง ให้หัวหน้าพรรคได้รับตำแหน่งและบทบาทที่มากยิ่งขึ้นในรัฐบาลเพื่อรับมือกับการเลือกตั้ง เป้าหมายอาจมองไปที่กระทรวงมหาดไทยเป็นสำคัญ แต่เมื่อปะทะเข้ากับปฏิกิริยา และการไม่ยอมรับจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และดำเนินการตอบโต้อย่างรุนแรงแข็งกร้าว โดยการปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี บทเรียนที่เด่นชัดอย่างยิ่งที่สุดก็คือ ไม่ว่าจะมองจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะมองจากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า คือสภาวะแตกหัก ในทางการเมืองที่อยากจะประนีประนอมกันได้ ในท่ามกลางความขัดแย้ง แม้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพยายามแสดงบทบาทในฐานะคนกลาง ด้วยการดึงร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเอาไว้ให้อยู่ อย่างยาวนานเป็นอย่างยิ่ง แต่ในที่สุดแล้วก็ต้องขับออกจากพรรคพลังประชารัฐ ปฏิบัติการขับอาจจะเป็นการประนีประนอมครั้งสุดท้าย ในบทสรุปของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า แม้จะเป็นการที่เจ็บปวดอย่างยิ่งที่สุด จากเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม เยื่อใยระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าที่ผ่านมา พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาก็ขาดผึง เห็นได้จากการเคลื่อนไหวอันส่งผลให้พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาพ้นจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคอย่างฉับพลันทันด่วน ความหมายอันส่งมาจากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคือการปฏิเสธพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา คือการปฏิเสธพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยปริยาย เมื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่มีพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาอยู่ในฐานะกันชน นั่นหมายถึงร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าดำรงอยู่อย่างอิสระและเสรีอย่างเต็มเปี่ยม แรงสะเทือนที่ส่งผ่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจึงกระทบโดยตรงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อย่างมิอาจปฏิเสธได้ การเคลื่อนไหวระลอกล่าสุดอันมาจากพรรคเศรษฐกิจไทยอันมาจากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าจึงมิได้เป็นการต่อรองเพื่อตำแหน่งในทางการเมืองอีกแล้ว หากแต่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อประกาศจุดแตกหักทางการเมือง ความหมายก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามองข้ามการประนีประนอมอย่างที่เคยเป็น หากแต่ข้ามไปสู่โหมดแห่งการเลือกตั้ง นี่คือสัญญาณแห่งความร้อนแรงในทางการเมือง ความคืบหน้าไผ่ลั่นธรรมนัสไม่ได้บินไปคุยกับทักษิณรับงานจับมือคว่ำรัฐบาล นายไผ่ลิง สสกำแพงเพชร พรรคเศรษฐกิจไทยกล่าวถึงกรณีที่นายแพทย์ระวี มาชมาดล สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ออกมาระบุข้อความว่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแกนนำพรรคเศรษฐกิจไทยรับสัญญาณจากคนแดนไกลให้จับมือกับฝ่ายค้านเล่นงานทางการเมืองในสภาคว่ำกฎหมายงบประมาณปี หกหก นายไผ่กล่าวว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน พร้อมขอฝากไปถึงนายแพทย์ระวีว่าหากต้องการสร้างราคาของตัวเองควรใช้วิธีอื่นไม่ควรมากล่าวหากล่าวโทษว่าพรรคเศรษฐกิจไทยจะไปล้มรัฐบาลซึ่งเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง อีกทั้งการเดินทางไปต่างประเทศของร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่ได้มีการพบกันหรือพูดคุยกันกับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างที่ถูกกล่าวหา การเมืองขณะนี้ที่มีการโต้ตอบกันของรัฐมนตรีหลายคน คล้ายกับว่าพยายามผลักมิตรเป็นศัตรูตนขอฝากถึงนายแพทย์ระวีว่าเวลาเดือดร้อนมาร้องขอให้ร้อยเอกธรรมนัสช่วยไม่ควรมาทำเช่นนี้มาเหยียบกันแบบนี้ หากอยากจะกินกล้วยก็บอกไปว่าตัวเองอยากกินไม่ต้องออกมาบอกว่าคนอื่นอยากกิน ความคืบหน้ายุทธพงศ์จี้ประยุทธ์ปลดสันติพ้นรัฐมนตรีช่วยเปิดประมูลท่อส่งน้ำ ไม่โปร่งใสเจ้าตัวลุกแจง เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัยประธานสภา เป็นประธานการประชุมพิจารณากระทู้ถามสดของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยถามนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเรื่องของความไม่โปร่งใสเกี่ยวกับการประมูลโครงการ ท่อส่งน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ว่ากรมธนารักษ์กระทรวงการคลังรับผิดชอบ แต่มีข้อครหาว่าการประมูลไม่โปร่งใสเพราะใช้วิธีการคัดเลือกเชิญเฉพาะบริษัทที่มีคุณสมบัติแต่เป็นบริษัทขนาดเล็กคือบริษัท วงสยามก่อสร้างจำกัด บริษัท East Water บริษัท วิกเหตุใดไม่เชิญบริษัทขนาดใหญ่เช่น บริษัทอิตาเลียนไทยที่มีบริษัท ทำท่อส่งน้ำประปา ชื่อ อคอไทย บริษัทชอการช่าง ที่มีบริษัท ทำท่อน้ำประปาชื่อไทยแท็บ หรือบริษัทซิโนไทย บริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ของประเทศไทย หรือแม้กระทั่งปตท.ที่มี ท่ออยู่ในพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งมีความน่าเชื่อถือและมีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ เข้าคัดเลือกเพื่อให้เกิดการแข่งขันและรัฐเกิดประโยชน์ ด้านนายสันติชี้แจงว่า กรมธนารักษ์ไม่มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการท่อส่งน้ำและความรู้เพียงพอจึงต้องการจ้างที่ปรึกษาคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อ ออกแบบและสำรวจ ศึกษาในทุกด้านทั้งนี้กรมธนารักษ์ได้ทำอย่างรอบคอบ ซึ่งมีข้อแนะนำจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าให้เชิญบริษัทใหญ่ๆที่ประกอบการในพื้นที่ภาคตะวันออกมหารือให้ความเห็นเพื่อประกอบการวิเคราะห์ได้แก่บริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัท East Water บริษัทกัน Energy Development บริษัท ดับเบิลยู เอช เอ การประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งกระบวนการต่างๆ เป็นความรัดกุมครอบคลุมของ กรมธนารักษ์ ที่เป็นข้าราชการประจำทำตามขั้นตอนทั้งนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีข้อเสนอว่า ยกเว้นวิธีการเปิดประมูลทั่วไปและให้ใช้วิธีการคัดเลือกเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อระบบท่อส่งน้ำดังนั้น กรมธนารักษ์ที่รายงานให้ตนคัดเลือก บริษัทอมตะ บริษัท East Water และบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ การประปาส่วนภูมิภาคและมีผู้เสนอตัวคือบริษัทวงสยามก่อสร้างและบริษัท วิก จำกัดมหาชนทั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงแต่คัดเลือกห้าบริษัทใหญ่เข้าร่วมเสนอราคา นายสันติกล่าวว่า ท่อส่งน้ำโดยมติครม.ปี สองห้าสามห้า ให้การประปาส่วนภูมิภาคจ่ายน้ำในภาคตะวันออกทำให้การประปาส่วนภูมิภาคตั้งบริษัท East Water ที่การประปาถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการ แต่หลังจากที่แปลงบริษัท East Water และเปิดให้บุคคลที่ถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และการประปาถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น สิ่งที่นายยุทธพงศ์แถลงที่พรรคเพื่อไทยระบุว่ากรมธนารักษ์ไม่สนับสนุนให้บริษัท East Water ทำต่อ เพราะเป็นรัฐวิสาหกิจนั้นไม่จริง ความคืบหน้าศาลฎีกาสั่งเลือกตั้งใหม่ สสจังหวัดลำปางเขตสี่ วัฒนาสิทธิวัง ได้รับเลือกตั้งโดยไม่สุจริต ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลฎีกามีคำพิพากษาให้มีการเลือกตั้ง สสเขตสี่ จังหวัดลำปางใหม่ ตามที่กกต.เสนอ เนื่องจากเห็นว่านายวัฒนาสิทธิวัง สสพรรคพลังประชารัฐ ขณะนั้นได้รับเลือกตั้งมาโดยไม่สุจริต เที่ยงธรรม จากกรณีก่อนหน้านี้ กกต.สอบสวนแล้วพบว่าเมื่อ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บ้านของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง นางเกียงมา บุพโก ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ได้มอบธนบัตร ซึ่งเย็บติดกันจำนวนสองชุด ชุดละ สามร้อย บาท ให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งตัวจริง โดยจากการตรวจสอบคลิปวิดีโอประกอบคำร้อง ซึ่งเป็นการสนทนาระหว่างนางเกียงมา กับผู้มีสิทธิเลือกตั้ง นางเกียงมาได้พูดว่า ฝากให้แม่ด้วย และผู้มีสิทธิเลือกตั้งถามว่าเบอร์อะไร นางเกียงมาตอบว่าเบอร์หนึ่ง พร้อมทั้งชูมือเป็นสัญลักษณ์หมายเลขหนึ่ง โดยไม่ปรากฏข้อความใดที่เป็นการกล่าวถึงการชำระค่าอาหาร ตามที่นางเกียงมากล่าวอ้าง อีกครั้งจากการไต่สวนมารดาของผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนดังกล่าว ให้ถ้อยคำยืนยันว่าธนบัตรจำนวนหกร้อยบาท ไม่ใช่ค่าอาหารที่นางเกียงมาว่าจ้างให้ตนทำไปส่งให้กับน้องชายของนางเกียงมา โดยนางเกียงมาได้มาสอบถามเกี่ยวกับจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในหมู่บ้าน และมารดาของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ได้ให้หมายเลขประจำตัวประชาชนของตนและบุตรชายกับนางเกียงมาไป ก่อนหน้าที่จะมีการว่าจ้างให้ทำอาหาร ข้อเท็จจริงดังกล่าวจึงฟังได้ว่านางเกียงมาให้เงินจำนวนหกร้อยบาทกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งดังกล่าว เพื่อจูงใจให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้กับนายวัฒนาตามข้อกล่าวหา จึงเป็นหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่านางเกียงมาทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจะเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่นายวัฒนา ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง โดยนายวัฒนาได้รับประโยชน์ในการเลือกตั้งจากการกระทำของนางเกียงมา เป็นเหตุให้การเลือกตั้งสส เขตเลือกตั้งที่สี่ จังหวัดลำปาง แทนตำแหน่งที่ว่างเมื่อ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม ทั้งนี้การเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่าง จะต้องมีการจัดเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง หรือวันที่ศาลฎีกามีคำพิพากษา ซึ่งคาดว่ากกต.จะกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันที่ เก้า ถึง สิบสาม มิถุนายน เป็นวันสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งนายวัฒนายังคงสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่ได้ ไม่ได้ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง